สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยประสงค์นิกรเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดจึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มต้นเพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยใช้พลังความรักความห่วงใยแก้ปมปัญหาของแต่ละพื้นที่โดยคนในชุมชนเองโดยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ที่กรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทยให้รับผิดชอบดำเนินงานเสริมสร้างความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดินมาจนถึงในปีพุทธศักราช 2565 นี้มีหมู่บ้านที่ดูแลอยู่กว่า 24,339 หมู่บ้านซึ่งแต่ละหมู่บ้านก็ได้นำเงินขวัญถุงที่ได้รับพระราชทานมาขยายผลไปสู่ชุมชนของตนเองเพื่อให้เกิดผลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและสร้างความเข้มแข็งให้แก่คนในชุมชนโดยในแต่ละชุมชนก็ต่างมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปตามบริบทของชุมชนในแต่ละภูมิภาคอาทิเช่น ที่ภาคเหนือบ้านดอนชัยหมู่ที่ 2 อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านมีกิจกรรมกำแพงพูดได้ที่เด็กๆจะออกมาช่วยกันวาดภาพเกี่ยวกับยาเสพติดบนกำแพงทำให้เด็กๆและผู้คนในชุมชนที่ได้เห็นภาพได้รู้ได้ตระหนักถึงปัญหาพิษภัยของยาเสพติดรวมถึงกิจกรรมคนเกิดก่อนสอนละอ่อนเกิดลูนซึ่งเป็นที่สร้างสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุและเด็กๆในชุมชนและเป็นการช่วยสืบสานต่อยอดภูมิปัญญาของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยและนอกจากนี้ได้นำเงินไปช่วยเป็นทุนส่งเสริมกลุ่มอาชีพในชุมชนเช่นกลุ่มทำแหนมหมูกลุ่มทำมะขามแก้วรวมถึงกลุ่มอาชีพอื่นๆอีกหลายกลุ่มเพื่อให้คนในชุมชนมีอาชีพเกิดรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ภาคกลางที่บ้านชากมหาดหมู่ที่ 1 ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เป็นหมู่บ้านที่แก้ปัญหายาเสพติดด้วยสันติวิธีบำบัด หันหลังให้ยา หันหน้าให้ปู จนกลายเป็นผู้ที่เอาชนะยาเสพติดได้ด้วยตนเอง และกลับกลายมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อส่งเสริมการออมให้แก่เด็กๆ และชาวบ้านในชุมชน จะได้มีทุนของตนเองมีการสนับสนุนเงินทุนสร้างอาชีพเช่น การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อจำหน่าย สนับสนุนองค์ความรู้ และเงินทุนให้กลุ่มจักสานผักตบชวา ที่สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ และความสุขให้กับผู้คนในชุมชนได้เป็นอย่างดี ทางภาคอีสานที่บ้านเซินใต้ หมู่ที่ 3 ตำบลโนนคอม อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น หมู่บ้านที่มีพุทธศาสนามาเชื่อมสัมพันธ์ของคนในครอบครัว เช่น กิจกรรม เด็กพาผู้เฒ่าเข้าวัด ซึ่งเด็กๆจะพาคนแก่ในชุมชนไปวัด ช่วยสร้างสัมพันธ์ และปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในชุมชนได้เป็นอย่างดี รวมถึงการช่วยเหลือต่อยอดอาชีพให้แก่ครอบครัวผู้ที่ผ่านการบำบัดส่งเสริมกิจกรรมของเด็กๆในชุมชนกับครอบครัว เช่นกิจกรรมลูกขอพ่อให้ การสนับสนุนทุนให้กับกลุ่มอาชีพ การทอผ้า การตัดเย็บเสื้อผ้าไทยภูผาม่าน ที่สร้างงานสร้างรายได้และความภูมิใจในสินค้าอัตลักษณ์ของชุมชน ที่ภาคใต้ บ้านคลองต่ำ หมู่ที่ 4 ตำบลปานาเระ อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน2วิถี ที่ทั้งชาวไทยพุทธ และชาวไทยมุสลิมอยู่ร่วมกัน และได้ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยสันติวิธี โดยใช้กิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคี มาช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเยาวชน และยังนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนามาปรับใช้ เพื่อเชื่อมโยงกองทุนแม่ของแผ่นดินและเยาวชน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ เช่น การทำปุ๋ยหมัก การทำพืชผักสวนครัว และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนอย่างต่อเนื่อง จะช่วยสานสัมพันธ์สร้างความเชื่อมโยง จนเกิดเป็นพลังบวกในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดได้เป็นอย่างดี
ครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อปวงชนชาวไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยต่อปัญหาเรื่องของยาเสพติดพระองค์ได้มียุทธศาสตร์พระราชทานที่สำคัญก็คือในเรื่องของกองทุนแม่ของแผ่นดินครับกองทุนแม่ของแผ่นดินมียุทธศาสตร์ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าใช้ชุมชนช่วยกันแก้ไขปัญหาป้องกันแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดที่กลับเข้ามาในชุมชนเป็นกระบวนการที่เราเรียกว่าใช้พลังแห่งความดีในการช่วยในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของชุมชนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับกองทุนนี้ก็จะเป็นกองทุนที่สามารถมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยฟื้นฟูรองรับการคืนคนดีสู่สังคมให้เกิดความเข้มแข็งโดยชุมชนเองนะครับโดยพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาด้วยตนเองครับ